สวัสดีค่ะ รุ่งทิพย์จิระชัยศรี ตัวแทนจากบลจ.กรุงไทย สำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของหัวข้อที่ว่า หลักการออม หากจะพูดถึงชีวิตดีๆที่คุณต้องการเป็นอย่างไร แต่ละท่านคงให้คำนิยามคำว่าชีวิตดีๆแตกต่างกันไป บางท่านบอกว่าชีวิตดีๆนั่นก็คือการที่เรามีเงินออมหรือมีอิสรภาพทางการเงิน บางท่านบอกว่าชีวิตดีๆคือการที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรง หรือบางท่านอาจต้องการมีชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับครอบครัว วันนี้ค่ะ หากเราพูดถึงหลักการออมเงิน ถามว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับการออมเงินค่ะ ปัจจุบันค่ะ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ โดยตั้งแต่ปี 2564 ที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยมีสัดส่วนผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปี ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ หรือพูดง่ายๆค่ะว่าใน 100 คนมีผู้สูงอายุอยู่ถึง 20 คน นอกจากนั้นค่ะ จากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพบว่าผู้สูงอายุของไทยนั้นมีเงินออมไม่เพียงพอหลังเกษียณ คำว่าไม่เพียงพอหลังเกษียณคืออะไร แปลว่าหลังจากอายุ 60 ปีเป็นต้นไป มีเงินไม่เพียงพอที่จะใช้ ซึ่งจากการเก็บข้อมูลค่ะ พบว่า 16% ค่ะ มีเงินออมที่รองรับการใช้หลังเกษียณ แต่ 31% ค่ะ ไม่มีเงินออมไว้ใช้หลังเกษียณ และมากไปกว่านั้นค่ะ 53% ค่ะ มีเงินออมไม่ถึง 200,000 บาท จากตัวเลขค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่เห็นแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วง ฉะนั้นวันนี้ท่านจัดอยู่ในสัดส่วนใด เราอาจจะต้องกลับมาลองดูในส่วนของตัวเงินออมของแต่ละท่านกันแล้วค่ะ สำหรับที่มาของรายได้ของผู้สูงอายุค่ะ จะพบว่ามากที่สุดค่ะ เป็นรายได้ที่รับจากบุตรสูงถึง 36.7% รองลงมาค่ะ ก็จะเป็นรายได้จากการทำงานของผู้สูงอายุเองถึง 33.9% และสุดท้ายค่ะ จะเป็นในส่วนของเบี้ยยังชีพนะคะ ที่ได้รับจากภาครัฐสูงถึง 14.8% เมื่อดูนะคะ ภาพรวมนะคะ จาก 100% พบว่า 56% ค่ะ ยังต้องพึ่งพิงรายได้จากผู้อื่นหรือบุคคลอื่นในครอบครัว และ 34% ค่ะ ยังคงต้องทำงานนะคะ เพื่อหารายได้เลี้ยงชีพหลังจากยามเกษียณค่ะ สำหรับ 3 พลังมหัศจรรย์ค่ะ ที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ นั่นคืออะไรบ้าง 1 ก็คือเงินต้น เงินต้นคือจำนวนเงินในแต่ละงวดนะคะ ยิ่งออมเยอะยิ่งดี 2 ระยะเวลาค่ะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่า ยิ่งออมนานก็ยิ่งดี และสุดท้ายค่ะ คืออัตราผลตอบแทนหรืออัตราเฉลี่ยนะคะ ที่ได้รับจากการออมเงิน เมื่อนำทั้ง 3 อย่างนะคะ มารวมกันจะทำให้เราเนี่ยสามารถนะคะมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างรวดเร็วค่ะ จากที่ได้เรียนแจ้งไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ หากดูในภาพนี้จะพบว่านายออมเร็วค่ะ มีอายุ 20 ปีทำให้มีระยะเวลาการออมถึง 40 ปี นางสาวออมตังค่ะ อายุ 30 ปีทำให้มีระยะเวลาการออม 30 ปี และสุดท้ายค่ะ พี่ออมหลังอายุ 50 ปีทำให้มีระยะเวลาในการออมเงินเนี่ยเพียง 10 ปีเท่านั้น หาก 3 คนค่ะ เริ่มออมที่เดือนละ 1,000 บาท และได้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่ 2% นายออมเร็วค่ะ จะได้รับเงินค่ะอยู่ที่ 724,000 บาท นางสาวออมตังค่ะ จะอยู่ที่ 486,000 บาท และพี่ออมหลังค่ะ จะอยู่ที่ 131,000 บาท เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะคะ หากไปดูในช่องด้านขวามือเลย วันนี้ทั้ง 3 คนเริ่มออมเงินกันนะคะ โดยออมที่เดือนละ 5,000 บาท และได้รับผลตอบแทนเฉลี่ย 10% เมื่อถึงตอนจบนะคะ นายออมเร็วเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 26 ล้าน นางสาวออมตังค่ะ จะได้อยู่ที่ประมาณ 9,800,000 และพี่ออมเงินค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าบาท เนี่ยแหละค่ะ ตามที่ได้เรียนแจ้งไปเลยว่า พลังในการออมนะคะ ต้องมีไม่ว่าจะเป็นเงินต้นนะคะ ในส่วนของระยะเวลา แล้วก็อัตราผลตอบแทน สำหรับหลักการออมเงินค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ หลักการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ เมื่อเราได้รายได้เข้ามาค่ะ หักด้วยเงินออมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือการออมเพื่อการเกษียณอื่นๆนะคะ สุดท้ายค่ะ ก็จะเหลือในส่วนของตัวรายจ่าย ในส่วนของการออมเงินค่ะ ตามหลักทฤษฎีเนี่ยจะแจ้งว่าเราไม่ควรจะออมนะคะ ต่ำกว่า 20% ของเงินเดือน ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยถึงนำไปใช้จ่ายในค่าใช้จ่ายอื่นๆโดยหากจะแบ่งบัญชีเงินออมนะคะ ตามวัตถุประสงค์ ท่านสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมด 4 บัญชีตามนี้ค่ะ บัญชีที่ 1 เงินออมเพื่อฉุกเฉิน ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเพื่อฉุกเฉิน แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจตกงาน หรือมีอุบัติเหตุที่จะต้องมีการใช้เงินนะคะ ท่านสามารถหยิบเงินจากกระปุกนี้มาใช้ได้เลย ซึ่งในส่วนของเงินออมเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินเนี่ยควรมีเอาไว้นะคะ อย่างน้อย 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน บัญชีที่ 2 ค่ะ เงินออมเพื่ออนาคต อันนี้นะคะก็จะเป็นเงินออมที่ท่านเนี่ยควรมีไว้เพื่อความมั่นคงในชีวิต เช่น บางท่านอาจจะต้องการมีความต้องการที่จะซื้อรถใหม่หรือซื้อบ้านใหม่ หรือจะเป็นในส่วนของเงินที่เก็บไว้เพื่อใช้ในยามเกษียณ บัญชีที่ 3 ค่ะ เงินออมเพื่อความสุข หากจะพูดถึงความสุขนะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บเงินออมอย่างเดียว แต่เราไม่สามารถมีความสุขในการใช้ชีวิตได้เลย ฉะนั้นเงินออมเพื่อความสุขก็อาจจะเป็นเงินที่เราเนี่ยจะต้องมีการแบ่งเอาไว้ให้เป็น reward ในการใช้ชีวิต หรือให้เราสามารถมีเงินเก็บ อื่นๆต่อไปได้นะคะ และสุดท้ายค่ะ บัญชีที่ 4 ค่ะ เงินออมเพื่อการลงทุน ตรงนี้ค่ะ นอกจากการออมแล้วนะคะ ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าเพียงออมเนี่ยอาจจะไม่พอ อาจจะต้องมีการแบ่งเงินเพื่อใช้ในการลงทุน เพื่อให้เงินเนี่ยสามารถไปทำงานได้ค่ะ สำหรับสัดส่วนการบริหารเงินที่แนะนำนะคะ ถ้าพูดเป็นสัดส่วนง่ายๆ ก็ต้องบอกว่าสัดส่วนนั้นคือ 20 30 แล้วก็ 50 20 30 และ 50 คืออะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ส่วนที่ 1 ค่ะ เงินออม 20% เป็นเงินออมที่กันไว้เพื่อสำรอง กรณีที่อาจเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือมีความจำเป็นในการต้องใช้เงินนะคะ เราสามารถหยิบเงินในส่วนนี้มาใช้ได้เลย ส่วนที่ 2 ค่ะ เงินในส่วนของความสุข 30% อาจมีไว้ใช้ในการเรื่องของการช้อปปิ้ง หรือบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าความสุขคือการได้ไปเที่ยว ก็สามารถกันเงินตรงนี้เอาไว้ได้ และส่วนที่ 3 ค่ะ ค่าใช้จ่ายจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าอุปโภคบริโภคในการใช้ชีวิตประจำวัน ทีนี้ตามตัวเลขที่เราได้แจ้งไปนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีการ fix เอาไว้นะคะ ตามเปอร์เซ็นต์เท่านี้ แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่ท่านรู้สึกว่าวันนี้ท่านไม่ได้เก็บเรื่องของเงินออมฉุกเฉินแล้ว ท่านอาจจะสามารถลดเปอร์เซ็นต์หรือว่าสัดส่วนตรงนี้ แล้วไปเพิ่มในส่วนของตัวเงินออมด้านอื่นๆได้ค่ะ สำหรับการจัดสรรเงินออมนะคะ ควรทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ควรมีการจัดสรรเงินออมให้อยู่ในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง หรือมีการกักเก็บเงินไว้นะคะ เพื่อสำรองเผื่อฉุกเฉิน ในส่วนของเรื่องสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงเนี่ยค่ะ เราสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการโอนย้ายความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการทำประกันนะคะ ประกันอุบัติเหตุ หรือประกันชีวิต เพื่อที่ว่าหากเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดค่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องหยิบเงินออมตรงนี้มาใช้นะคะ ก็สามารถติดต่อบริษัทประกันได้ นอกจากนั้นค่ะ ในส่วนของตัวเป้าหมายค่ะ ของการจัดสรรเงินออมจะมีทั้งหมด 3 เป้าหมายนะคะ 1 ก็คือเป้าหมายการออมระยะสั้นนะคะ มีอายุน้อยกว่า 1 ปี เป้าหมายที่ 2 ค่ะ เป้าหมายระยะกลางค่ะ 3-5 ปี และสุดท้ายค่ะ คือเป้าหมายการออมระยะยาวที่มีอายุมากกว่า 5 ปี ซึ่งในส่วนของตัวเป้าหมายของการออมค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเก็บเงินเอาไว้ใช้เพื่อยามเกษียณค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันบ้างว่าปัจจุบันท่านมีการจัดการการเงินของท่านเป็นอย่างไร หากดูในรูปนะคะจะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ จะมีแบบที่ 1 ก็คือเป็นคนที่มีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ พูดง่ายๆก็คือมีรายได้ 100 แต่ว่าใช้ไปแล้ว 150 คนที่ 2 ค่ะ รายได้มีเท่าไหร่นะคะ ใช้จ่ายหมดเลยนะคะ แปลว่าไม่เหลือเก็บเลย คนที่ 3 ค่ะ เมื่อมีรายได้เข้ามา หักในส่วนของตัวเงินออมนะคะ แล้วก็ที่เหลือนำไปใช้จ่าย และสุดท้ายค่ะ คนที่ 4 ค่ะ มีรายได้และมีการจัดสรรนะคะนำเงินไปออมและนำไปลงทุน ส่วนที่เหลือค่ะ ถึงนำมาเป็นส่วนของตัวค่าใช้จ่าย สำหรับการจัดการเงินค่ะของคุณเป็นแบบใด ลองดูในภาพนี้ค่ะว่าคุณเป็นคนที่มีค่าใช้จ่ายมากกว่าหรือเท่ากับรายได้หรือเปล่า วันนี้ถ้าคุณคือคนที่มีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ สิ่งที่อาจจะต้องทำเพิ่มนั่นก็คือ 1. เพิ่มรายได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ในส่วนของที่ได้รับจากหน้าที่การงาน หรืออาจจะมีการทำหาในส่วนของตัวรายได้จากงานพิเศษเพิ่มเติม บางท่านนะคะ มีความสามารถในการเขียนโปรแกรม หรือบางท่านอาจจะชอบนะคะ ในส่วนของตัวการทำขนมหรือเบเกอรี่ ตรงนี้ก็สามารถช่วยเพิ่มในส่วนของตัวรายได้จากงานพิเศษได้ 2 ค่ะ คือการลดค่าใช้จ่าย วันนี้เราอาจจะต้องกลับมาดูค่ะว่าปัจจุบันค่ะ เมื่อมีรายได้เข้ามา แล้วเรามีการหักค่าใช้จ่ายออกไป ค่าใช้จ่ายส่วนนั้นค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริงๆหรือไม่ เราสามารถลดหรือว่าจัดการค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เรื่องของการลดนะคะ ในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายหรือว่ารายจ่ายต่อเดือนค่ะ 1 เลยนะคะ คือการจดบันทึกนะคะ แยกรายรับแล้วก็รายจ่ายให้ชัดเจน เมื่อมีรายได้เข้ามาค่ะ วันนี้หากมีการจ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำค่าไฟ แยกออกให้ชัดเจนนะคะ 2 ก็คือต้องกลับมาเริ่มดูแล้วว่า ในแต่ละเดือนที่เรามีการจดไป มีค่าใช้จ่ายไหนบ้างนะคะ ที่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของตัวค่ากาแฟนะคะ ค่าช้อปปิ้ง หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของตัวค่าความสวยความงาม ตรงนี้เราสามารถลดอย่างไรได้บ้างค่ะ เมื่อท่านรู้แล้วนะคะว่า ค่าใช้จ่ายหรือว่ารายจ่ายเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง 2 ก็คือการรู้หนี้ที่มีอยู่แล้วก็จัดการหนี้ให้ลดลง 1 ค่ะ สำรวจภาระหนี้ที่มี 2 นะคะ รู้วิธีการคำนวณของดอกเบี้ย ต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของหนี้สินนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายในแต่ละเดือนค่ะ หากท่านทราบเนี่ยว่ามีการคิดดอกเบี้ยอย่างไร จะช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถ manage แล้วก็จัดการหนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ในส่วนของตัวสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ หรือว่าสินเชื่อบัตรเครดิตนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยก็มีวิธีการคิดนะคะ ในส่วนของตัวดอกเบี้ยเนี่ยแตกต่างกันไป สุดท้ายค่ะ คือการที่พยายามจ่ายหนี้ให้หมดเร็วที่สุดนะคะ ซึ่งหลักสำคัญในการจ่ายหนี้นะคะ 1 ก็คือพยายามจ่ายให้เต็มงวดนะคะ มากที่สุด 2 ค่ะ คือการพยายามปิดหนี้ก้อนเล็กนะคะ ให้หมดก่อนเพราะอะไร เพราะว่าการที่เราพยายามทำเป้าหมายเล็กๆนะคะ ให้ทำได้ก่อนเนี่ยเราจะมีกำลังใจนะคะ ในการที่จะสามารถทำเป้าหมายถัดๆไปให้ได้ สุดท้ายค่ะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำสิ่งนี้ก็คือการหยุดเพิ่มภาระหนี้ใหม่นะคะ หรือการไม่ทำเขาเรียกว่าให้เป็นดินพอกหางหมูนะคะ เพราะว่าวันนี้ถ้าเราพยายามจัดการหนี้สินแล้ว แต่เราไม่หยุดที่จะสร้างหนี้เพิ่มเติมนะคะ ตรงนั้นเนี่ยเราจะสามารถจัดการหนี้เนี่ยได้ยากมากเลย เมื่อเราจัดการหนี้แล้วค่ะ จะทำให้เราเนี่ยทราบนะคะ หรือว่ารู้รายจ่ายต่อเดือน รวมถึงรู้ยอดที่ต้องชำระหนี้ต่อเดือนนะคะ จากที่เราเนี่ยเคยเป็นคนที่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพิ่มมากกว่ารายได้ หรือมีเท่ากับรายได้ค่ะ เมื่อเราพยายาม manage นะคะ หรือว่าจัดการในส่วนของค่าใช้จ่ายต่อไปเรื่อยๆเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยสามารถนะคะที่จะมีเงินในส่วนของตัวเงินออมนั้นไปออม หรือนำไปลงทุนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ ตามที่ได้แจ้งมาทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออม หรือว่าการจัดการในส่วนของตัวหนี้สินนะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ หากท่านเนี่ยไม่ได้มีวินัยนะคะ ในเรื่องของการออม หรือการจัดการหนี้ที่ดีนะคะ วันนี้ค่ะท่านเลือกได้ค่ะว่าท่านเนี่ยจะเติมน้ำใส่ตุ่มนะคะ หรือว่าจะอุดรอยรั่วบนตุ่ม หรือท่านจะเป็นคนที่ทำสองอย่างเนี่ยไปพร้อมๆกันค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกท่านนะสามารถมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็บรรลุเป้าหมายทางการเงินที่วางไว้ค่ะ